ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงชุดนาฏยลีลาบุปผานาฏการด้วย ประหยัดจังหวัดเชียงรายค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับงานยิ่งใหญ่ในวันนี้ด้วยนะ
กระทรวงพาณิชย์มีความยินดีนะครับที่ได้มีโอกาสเข้ามามีส่วนได้ช่วยเหลือเรื่อง การใช้จ่ายนะครับในครอบครัวให้ จ่ายได้น้อยลงนะครับและสามารถได้สินค้าต่างๆไปใช้ในชีวิตประจำวันได้มากขึ้น กระทรวงพาณิชย์เองโดยนโยบายวันนี้เรายึดหลักกับ นโยบายของรัฐบาลในเรื่องลดรายจ่ายเพิ่มรายได้และขยายโอกาสให้กับพี่น้องนะครับไม่หมดในตลอดสามวันนี้นะครับราคาที่ถูกเนี่ยเวลานี้ราคา สูงสุดเนี่ยได้ถึงลดไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ ท่านไปดูได้ของยังไงก็ถูกกว่าในห้างในตลาดต่างๆนะครับแต่ว่าการซื้อก็อาจจะจำกัดบ้างเพราะว่ามันจะได้ทั่วถึงกันนะครับ
เรียนเชิญค่ะ ทุกภาคส่วนร่วมไม้ร่วมมือสัมผัสไอบอลสัญลักษณ์ของเรากันได้เลยนะคะ และนี่คือการเปิดงานธงฟ้าราคาประหยัดจังหวัดเชียงรายค่ะ เริ่มต้นอย่างเป็นทางการแล้วนะคะช็อปกันได้จุใจจนถึง ยี่สิบหกพฤศจิกายน ส สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เก้าโมงเช้าถึง สองทุ่มจัดเต็มลดสูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับการเปิดงานอย่างเป็นทางการของธงฟ้าราคาประหยัดด้วย
ต้องมีหมวดเครื่องปรุง
ครับหมวดเครื่องปรุงเมื่อกี้ท่านยังไม่ได้แวะหมวดเครื่องปรุงที่นู่น
สบายใจค่ะไหนเราก็ต้องกินต้องใช้แต่ละคนมันคือสาย
สวัสดีค่ะ ขอยินดีต้อนรับนะคะ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ท่านภูมิธรรม เวชยชัยค่ะ วันนี้ ห้า สี่ สาม เก็บภาพก่อนนะคะ ต่อได้เลยค่ะ ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ ขอเชิญท่านเข้าสู่โต๊ะรับประทานอาหารได้เลยค่ะ สำหรับภายในงานวันนี้นะคะ ก็จะเป็นคาเฟ่แอนด์บาร์ค่ะ ชื่อว่าลานฮอมจันทร์ขันโตกนั่นเองนะคะ ซึ่งภายในงานนะคะ วันนี้ก็จะมีในส่วนของการแสดงมากมายเลยนะคะ ของของร้านอาหารสเตลล่าคาเฟ่แอนด์บาร์นั่นเองค่ะ ก็จะมีจุดที่จะชมพระอาทิตย์ตกดินสวยๆนะคะนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นการบริการอาหารในรูปแบบขันโตกร่วมสมัยยุคใหม่นั่นเอง